ดูแก้มหอมแก้มเป็นของสำรวยถ้าใครอยากหอมแก้มสวยๆกดไลค์มาด้วยให้หอมแก้มสวยออนไลน์ อยากรวยแบบเรามาขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F ส่ง เอฟ ซี สินค้าที่ดีเข้ามาใช้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทก็มีโปรเติม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแช
สวัสดีค่ะ
ท ขายของออนไลน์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 เปิดเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ F ส่ง เอฟ ซี สินค้าที่ดีเข้ามาใช้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบแชทรีบแชทก็มีโปรเติมมีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิมอยากได้ confirm รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 
สวัสดีค่ะ
สงกรานต์ปีนี้ขอให้สุขสี
สุขสันต์
ฉันชื่นรื่นรมสุขสมดังอารมณ์หมายการงานสุดจัดได้โบนัสกันมากมาย เดินทางปลอดภัยทุกคน พ่อค้าแม่ขายขอให้ขายดีขายดี ลุงป้านาพี่นอนหลับก็หายจน
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้สลายไป ชัยโย
ชัยโยชัยโย
ชัยโย
ชัยโยชัยโย
Happy Day Happy New Year
New Year ไทย Amazing you
Amazing for your life
you are like
Happy New Year คิดทำสิ่งใดให้สมใจดังปรารถนา ทุกสิ่งที่หวังคือคลาน
เข้ามา
ความรักสมหวังสวยงามทุกเวลา เบิกโลกเปิดฟ้าสว่างหน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ดีพูดดีทำดี เริ่มต้นทุกวันให้
ให้เป็นวันที่ดี
ได้ดีทุกคนเพื่อนพ้องน้องพี่
สงกรานต์ปีนี้
ขอให้โชคดีกัน
กันทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนขอให้โชคดีค่ะ สงกรานต์ปีนี้หรือปีไหนๆก็ขอให้มีความสุขนะคะ มีความโชคดีนะคะ
ปลอดภัยไม่เจ็บไม่จน จิตจาก สิ่งใดสมปองขอให้มีแต่ความเจริญ
ขอให้มีแต่ความเจริญ
นั้นเพลินจำเริญใจปีใหม่ของเรา
ขอให้รวยขอให้มั่งคั่งค่ะ
ไชโยไชโย
ใช้โยสองอารมณ์ค่ะนะคะเข้าสู่วิถีของคนสำเร็จนะคะของคนร่ำรวยของคนมั่งคั่งค่ะนะคะเดี๋ยวเรามานะคะ
New Year
เจอกันค่ะกับคลิปนี้เลยนะคะสุดยอดคลิปมากนะคะใครได้เจอโคตรโชคดีนะคะขออนุญาตแชร์นะคะแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ
คนโดนเทอ่ะไม่มีใครโอเคหรอก พักสักหน่อยดีกว่า
ขออนุญาตเปิดเพลงนี่ สงกรานต์เบิกบานใจนะคะกับนะคะสงกรานต์เบิกบานใจค่ะ New Year Thai Amazing for your life หน้า Facebook นะคะบอกได้เลยว่าเจอแต่คนนะคะสำเร็จมากๆเลยนะคะคือแบบว่าโอ้โหยินดีด้วยยินเจอแต่เงินเจอแต่ทองเจอแต่คนสำเร็จนะคะหน้า Facebook นะคะคือมีแต่คนดีมีศีลธรรมนะคะโอ้ ชีวิตดีๆนะคะชีวิตดีๆเข้าสู่กฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะรู้ของวิถีของคนรวยค่ะรู้ของคนที่มีวิถีของความคิดที่มีความสุขค่ะ วันนี้ใครที่ถูกหวยรวยเบอร์นะคะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะคะไม่ว่าถูกรางวัลไหนๆนะคะ ยินดีด้วยนะคะยินดีกับทุกคนยินดีกับทุกรางวัลนะคะเออ
ดีมีชัยชีวิตปลอดภัยไม่เจ็บไม่จน
ยินดีกับเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ
แต่ความ
นึกแล้วนะคะถูกแล้วก็อย่าลืมเอาไปสร้างบุญนะคะสร้างบุญนะคะต่อบุญค่ะนะคะ เออจะได้ไม่มีมารสัมภเวสีนะคะติดตามตัวอยู่นะคะ
ไชโยไชโยไทยไทย Happiness
Happy New Year Thai
Amazing for
for you life Thai Happy New Year โอ้สุดยอดค่ะนะคะ อ่ะเบิกบานก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปนะคะสองอารมณ์นะคะสองอารมณ์นะคะเข้าสู่วิถีของคนสำเร็จนะคะคนที่ไม่สำเร็จนะคะคือคนที่ไม่ทำอะไรค่ะคนที่ไม่รู้จักแก้ปัญหาคือคนที่ไม่ได้ทำอะไรค่ะนะคะแต่คนที่นะคะเขารู้ปัญหาค่ะเขาทำงานนะคะเขารู้วิธีแก้นะคะรู้วิธีการเจอปัญหาแล้วแก้อย่างไรนะคะเออวันนี้ค่ะเรารู้ว่าอารมณ์ไม่ดีนะคะเรารู้ว่าเราอารมณ์ไม่ดีเราก็นะคะแก้ค่ะนะคะเออแก้ในทางอารมณ์ค่ะนะคะคนสำเร็จคนระดับโลกนะคะ อืมคนสำเร็จคนระดับโลก เขาทำกันอย่างไรนะคะเขาไม่เคยย่อท้อในงานที่ทำนะคะเออ เหมือนที่ครูศิวาค่ะนะคะทำทั้งประกันนะคะทำทั้งนะคะออนไลน์ค่ะเข้ามาสู่ยุคอ่าของนะคะ ที เอส ดับเบิลยู รวยงงในดงเงินนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีโค้ช โค้ชเพลใช่ไหมลูกเออโค้ชเพลนะคะ อ่ะนะคะคือเราทำงานนะคะเรารู้หน้างานค่ะเรารู้นะคะว่าปัญหาที่เข้ามาเรารู้วิธีแก้ค่ะเห็นไหมเออแต่เราจะแก้ได้อย่างไรนั้นเราต้องแก้ในความสุขก่อนค่ะวันนี้เราต้องมีความสุขก่อนค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรค่ะเราต้องมีความสุขค่ะถ้ามีความทุกข์อย่าทำมันค่ะทิ้งมันค่ะนะคะเออเหมือนกับว่าอยู่กับใครแล้วทุกข์เนี่ยก็นะคะไปอยู่ที่สุขค่ะอวยพรขอให้ไปเจอที่ทางที่ดีค่ะนะคะเอออวยพรให้ไปเจอในทางที่สุขค่ะนะคะเออนะ จุดธูปสิบหกดอกเหมือนแม่คุยตาพูดเมื่อคืนนะคะเออนะ หนทางตรงนี้เราอยู่แล้วไม่เป็นสุขจุดธูปสิบหกดอกค่ะบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะคะ สุดยอดมากค่ะคลิปเมื่อคืนนะคะ และเราต้องกำจัดในอารมณ์ของเราด้วยเห็นไหมแม่สอนเมื่อคืนจุดประทัดถูกไหมแต่อันนี้มันเป็นสองอารมณ์นะคะวิถีของคนสำเร็จนะคะ คือวิถีที่หนึ่งค่ะนะคะเหมือนเราทำงานค่ะเราอยู่ในโลกของความสุขค่ะความสนุกความสนุกนะคะความเบิกบานค่ะสนุกมีความสุขในในในดวงจิตนะคะเออไม่ใช่แบบว่า สนุกแล้วสนุกแล้วเนี่ยยิ้มแล้วมีความสุขแล้วเอ้ยสนุกแล้วแต่ใจไม่ไปค่ะฟีลลิ่งไม่มาค่ะมันเขาเรียกว่าไม่ได้สุกจริงค่ะมันสุกสุกดิบดิบค่ะนะคะมันสุกดิบกินไม่ได้ค่ะนะคะมันต้องสุกแล้วสุกเลยค่ะเหมือนเหมือนกล้วยอะค่ะถ้ากล้วยที่ว่าสุกสุกดิบดิบมันกินไม่ได้นะคะเออหรือย่างปลาเนี่ยหรือย่างหมูเนี่ยสุกสุกดิบดิบมันกินไม่ได้มันเป็นพิษค่ะมันเป็นรัดดวงนะคะ <laughs> เออมันสุกแล้วก็ต้องสุกเลยนะคะอ่า มีความสุขในดวงจิตค่ะนะคะ วิธีที่หนึ่งเลยค่ะพอมีความสุขแล้วขอบคุณในงานที่ทำนะคะครูศิวาค่ะนะคะเมื่อก่อนไม่เคยขอบคุณในงานที่ทำค่ะงานนะคะงานเงินนะคะงานเงินลูกค้านะคะเราทำงานเซลล์อยู่แล้วถูกไหมทำงานเซลล์เราทำงานประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว นะเออเราทำงานด้านบริการนี้อยู่แล้วแต่ไม่เคยขอบคุณค่ะแม้แต่ตัวเองค่ะทำงานหนักไม่เคยขอบคุณตัวเองค่ะ ไม่เคยให้รางวัลตัวเองค่ะ ทำงานหนักนะเออไปเช้ากลับค่ำกลับมืดพอเรามีเงินเข้าหน่อยอ้าวมีคนเข้ามาหาเราเพื่อที่จะเกาะเราค่ะเพื่อที่จะอะไรคะ เพื่อที่จะแบบ เออดูมันขยันดีดูมันรวยดีเออกูคงกูอยู่แล้วกูคงจะสบายอะไรประมาณเนี้ยเนาะเออ เออแต่ตัวเองไม่ทำด้วยมันก็สบายไม่นานค่ะนะคะมันก็สบายไม่นานแต่คนที่ทำ คือคนที่อิ่มเสมอค่ะคนที่ทำนะคะคือคนที่อิ่มคือคนที่กินแต่คนที่นั่งรอนะคะนั่งรอค่ะ เออเดี๋ยวมันก็ทำมาให้กูนะคะ เหมือนคนที่เหมือนที่เขาแบบว่ายืมตังค์ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราสบายเขามายืมตังค์เรา หรือเราเนี่ยเราลำบาก เรารู้ว่าเราลำบากแต่ว่าเราไปยืมตังค์คนอื่น เราก็ยืมได้แค่ครั้งเดียวค่ะไม่มีใครให้ยืมหลายๆครั้งหรอกค่ะ เออ มึงไม่ทำมาหากินบ้างหรอ เออแต่ก็ต้องขอบคุณในวันนั้นค่ะขอบคุณในในที่เขาให้ยืมค่ะ เออขอบคุณซาบซึ้งใจที่ทำที่เงินสองหมื่นบาทนั้นมาต่อชีวิตกูในวันนี้ เพราะว่าเรายืมมาแล้วเราไม่ได้เอาไปทิ้งเปล่าค่ะเรายืมมาแล้ว เราเอาไปต่อยอดค่ะ เหมือนที่แม่สอนนะคะอาเดชคัมภีร์เทวดาสร้างวันนี้ day ห้า day หก day หกนะคะเกี่ยวกับเรื่องการบริหารเงินครูก็นะคะ ได้เข้านะคะคอร์สนะคะจับมือขายแล้วก็จับมือขยายค่ะคอร์สนี้ผู้นำตัวจริงล้วนๆค่ะที่มาสอนนะคะที่มาบอกแนวทางค่ะซึ่งนะคะต้องขอบคุณดรเทมมี่มากๆเลยนะคะว่าทำไมนะคะเราถึงแบบบริหารเงินนะคะ บริหารเงินน่ะแต่ทำไมถึงมันต้องเสกอยู่เรื่อยเลยอะไรประมาณนี้กูต้องเสกอยู่เรื่อยเลยอ่ะเพราะว่าเราเอาไปเดี๋ยวลูก อ่ะเดี๋ยวแม่เดี๋ยวสามีนะคะเออเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่มันอยู่ที่เราทั้งนั้นอ่ะแล้วเราจะบริหารยังไงอ่ะต่อไปไม่เป็นไรเอาบริหารใหม่พูดไปค่ะ เป็นคนสายเปย์ไงคะเออเป็นคนสายเปย์ค่ะอืม เนี่ยค่ะนะคะ พอเรารู้แล้วเรารู้จุดแล้วค่ะว่า อ๋อเงินเราไปไหนอ่ะกูเรียกกลับมาค่ะนะคะตอนนี้ค่ะเรียกเงินทุกบาททุกตังค์กลับมาค่ะนะคะแล้วก็นะคะต่อไปฉันนะคะขอโทษการเงินขอโทษหมดเลยนะคะขอโทษการเงินหมดเลย แล้วมาขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา และยอมรับไปต่อนะคะยอมรับแก้ไขนะคะแก้ไขตัวเองค่ะว่าต่อไปเนี่ยนะคะ ฉันจะบริหารเงินให้ดีกว่านี้ ฉันจะไม่ไปนะคะซื้อจุกจิกจู้จี้นะคะเออในเรื่องที่นะคะ มันไม่เป็นประโยชน์ กินอาหารก็กินที่มีประโยชน์ เออ ถ้าถามว่าเสื้อผ้าซื้อไหมซื้อนะคะ ถ้าถามว่ารอดแบบสว่างสวยหรือยังยังค่ะยังบริหารกระชั้นชิดอยู่ค่ะตอนนี้นะคะคือบริหารกระชั้นชิดอยู่แต่มันไม่ได้เหลือเฟือตรงที่ว่ามันมีเงินเหลือเหลือหลักล้านอยู่ในบัญชีแต่ต่อไปนี้จะมีเงินเหลือเหลือหลักล้านอยู่ในบัญชีเออพูดกับตัวเองค่ะวันนี้ค่ะแม่สอนทางการเงินและสองอารมณ์ที่เป็นไปไม่ได้ค่ะนะคะถ้าเราจะมีนะคะเงินเพิ่มพูนทวีคูณค่ะเราต้องนะคะสำนึกรู้คุณในการเงินค่ะ สำนึกรู้คุณในการงานค่ะ เออ ขอบคุณบอกรักขอบคุณบอกรักขอบคุณบอกรักในทุกๆวันทุกๆครั้งนะคะที่เรานะคะนึกได้ หรือเราจับเงินขึ้นมาหรือเราไปจ่ายเงินนะคะ แม้แต่ยี่สิบบาทนะคะไม่ว่าจะจ่ายซื้อผักซื้อน้ำนะคะไม่ว่าซื้ออะไรค่ะนะคะคุณศิวาจะพูดนะคะว่า เงินที่ฉันจ่ายไปจะไหลกลับมาหาฉันเป็นร้อยล้านเท่าเงินนี้ออกไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนเพื่อให้ผู้คนเนี่ยมีอาชีพที่ดีฉันได้น้ำมาฉันกินน้ำ น้ำทิพย์ชโลมใจ ส่วนเธอเงินนี้กระจายไปให้ไปสู่ความมั่งคั่งของคนนี้ของแม่ค้าคนนี้นะคะไม่ต้องพูดออกเสียงก็ได้ค่ะพูดในใจค่ะอืม ขอบคุณเงินที่ฉันได้มาจากการงานที่สุจริตและบริสุทธิ์ของฉันเออ เราพูดอะไรก็ได้ค่ะนะคะเหมือนที่บอสบอสครูนับตังนะคะแม่บอสครูนับตังนะคะพูดในวันนี้นะคะว่าคือพลังเยอะมากนะคะแม่บอสครูนับตังนะคะครูก็ได้พลังจากแม่บอสครูนับตังมานะคะว่าเออเนี่ย คนที่เขาสำเร็จสปื๊ดสปาร์ตเนี่ย ผู้คนมักจะเข้าหา ถ้าใครที่กำลังต่อนโยนหมดแรงหมดพลังตกโฟลตกโฟลคือหมดพลัง อ่ะ ครูก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ตกโฟลตกพลังในเรื่องนี้นะคะเออเรื่องการเงินว่ามันเริ่มใหม่มันเหนื่อยเริ่มใหม่มันเหนื่อยนะคะ วันนี้ค่ะนะคะ ครูก็ขอบคุณแม่ครูตาค่ะขอบคุณระบบ ที เอส ดับเบิลยู ค่ะเพราะว่าระบบ ที เอส ดับเบิลยู เนี่ยให้เราเยอะมากค่ะนะคะ ถ้าเราเป็นนักธุรกิจตัวจริงอ่ะเราจะเห็นเลยว่าให้เยอะมากค่ะแม่นะคะออกมาออกระบบเนี้ยมาช่วยเหลือเรานะคะมาช่วยเหลือเราเออเราต้องขอบคุณการงานของเราค่ะการเงินของเราจึงจะมา แต่ถ้าวันนี้ไม่ทำหาอะไรเลยนั่งขอบคุณอยู่อย่างเดียว เงินมันจะมาจากไหนล่ะคะ อ่ะวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งเล่นแต่หวยเงินมันจะมากับอะไรล่ะคะ เออ ถ้างวดนี้ไม่ถูกล่ะโดนเด็กอะทำเปลือ ทำเปลือลาว่าโดนเด็กโดนกินเออ เห็นไหม ครูศิวาถ้าไม่มั่นใจคือไม่ค่อยซื้อค่ะหวยแต่ถ้ามั่นใจซื้อค่ะถูกมาสองสองสามงวดแล้ว แต่งวดนี้ไม่ซื้อค่ะ อืม คือไม่มั่นใจ <laughs> ไม่มั่นใจในตัวเลข <laughs> มันรวน เออ มันมาจากไหนคะมันมาจากจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ซึ่งเราขอบคุณบอกรักค่ะมันมีความโชคดีมาหาเราในทุกเวลาและทุกวันค่ะเออมันมีความโชคดีเข้ามาหาเราในทุกเวลาและทุกวันอยู่ที่เราจะเห็นคุณค่าของความโชคดีนั้นไหม บางคนค่ะนะคะมีสามีดีดี โอ้โหเหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแต่ไม่เห็นคุณค่าของสามีค่ะ บางคนมีภรรยาดีดี แต่ไม่เห็นคุณค่าของภรรยาค่ะ แม่งเอ้ยยังมียังมีแบบว่า ไปมีแอบคุยกับคนอื่นแอบไปหาคนอื่นเอ่อแอบไปเขาเรียกว่าไงแอบคุยกับคนอื่นเพื่อความสุขชั่วคราว แต่บรรลัยชั่วโคตร ไม่เคยสำนึกรู้คุณมีลูกที่ดีค่ะแต่ไม่เคยมองเห็นค่ะ มีแม่ที่ประเสริฐมากค่ะบางคนแต่ไม่ค่ะไม่เคยมองเห็นค่ะจุดจุดนั้น มองเห็นแต่นะคะในเรื่องราวลบๆวันนี้ค่ะอยากเป็นคนเฮงนะคะอยากเป็นคนสายมูนะคะตามที่เพจนี้ชื่อไว้นะคะ ต้องคิดดีพูดดีทำดีสำนึกรู้คุณค่ะทำไมว่าถึงนะคะอ่านะคะ ทำเพจนี้นะคะแล้วก็เขียนว่าจริงๆอ่ะจะเปลี่ยนเป็นครูศิวาเสกจิตพลิกชีวิตนะคะแต่เปลี่ยนไม่ได้นะคะ ก็เลยอ่ะจักรวาลนะคะพี่มาร์กนะคะเขาให้นะคะชื่อนี้มาก็เอาชื่อนี้ก็ได้ค่ะนะคะเออจบนะจบแล้ว <laughs> จบสายมูสายมูสายมูเตลูนะคะสายเฮงสายปังนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเฮงอยากปังนะคะเรามีสมมติว่าเรามีปีเสียอ่ะนี่ทอนปีเสียมา ทอนปีเสียมานะคะเรามีปีเสียค่ะนะคะ ใครวะเนี่ย ใครอะลูกที่โทรมา
ไม่รู้
เรามีปีเสียค่ะแต่ถ้าวันนี้เราเอามา เอามาใส่ค่ะแต่เรามีความคิดแย่ๆนะคะมีความคิดแย่ๆคือแบบว่าคิดลบนะคะดูหนังน้ำเน่าดูข่าวลบๆดูรถชนกันตายคนนั้นยิงกันตายคนนั้นฆ่าข่มขืนนู่นนี่นั่นอ่ะนะคะ หรือว่าคนอื่นนินทาคนอื่นมีของดีค่ะใส่พระวงใส่พระองค์เติบนะคะใส่พระองค์เติบแต่ปัก กับความคิดไม่ดีเลยไม่รู้เยียวเฮงมาแต่ไหน
น่ารักน่ารัก
เอออยากเป็นคนถูกหวยแต่วันนี้พอหวยเด็กเอาไปต้มมั่งเดี๋ยวด่ามั่งรัฐบาลนู่นนี่นั่นโดเรโดแอด่ามั่วมั่วไปหมดค่ะ
อืมสวยนะ
ว่าไม่เคยด่านะคะไม่เคยว่านะคะ จะถูกไม่ถูกมันอยู่ที่เราค่ะ ความคิดของเราค่ะ จิตใต้สำนึกของเราค่ะเออจิตวิญญาณของเราค่ะ อืม เราใส่ของดีค่ะเราใส่ของเฮงค่ะไม่ว่ากี่บาทก็เฮงสำหรับเราค่ะถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีค่ะ เราใส่น้ำหอมพลังงานหินค่ะ ไม่เห็นพ้นเลยเอามาใส่ เปลี่ยนความคิดอะไรยัง อารมณ์เปลี่ยนอะไรยังเออเห็นไหม ถ้าอารมณ์งุดหงิดวันนี้ ด่าพัวด่าโลด่าแม่ยายด่าด่ามั่วไปหมดว่าไปหมดตามใจเคย อืมนะคะ
อะไรเอ่อ
ว่าเขาไปหมด นินทาเขาอ่ะเต็มไปทั้งนิดหนึ่งแล้วนินทาไม่พอเต็มไปทั้งนิดหนึ่งแล้วอืม ความเฮงไม่มีปากวาจาประกาศสิทธิ์ไม่มีปากวาจาประกาศสิทธิ์นะคะเคยเคยบอกแล้วนะคะในคลิปที่ใน day เก้าว่า day แปดนี่แหละนะคะใครที่เข้ามาทีหลังก็ย้อนดูเอาจากเพจนี้นะคะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่วันนี้วันที่สิบแล้วนะคะ God Power นะคะ God Power นะคะคือทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนเฮงนะคะเป็นคนเก่งและก็เป็นคนเฮงนะคะทำไมวาถึงออกมาสอนได้เพราะว่าวารู้จิตของของวาแล้ววาเป็นคนที่นะคะเถียงกับตัวเองบ่อยมากมันจะมีเสียงเล็กๆนะคะอยู่ในคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะว่าเราจะกระจัดนะคะเสียงเล็กๆของเราได้อย่างไรนะคะอยู่ในคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะใครที่มาใหม่นะคะเข้าไปดูค่ะมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะไป search ใน YouTube ก็ได้ค่ะกับมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน by ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะใน YouTube ก็ได้หรือจะทักมาที่เพจนี้ก็ได้ค่ะ เราจะกำจัดเสียงเล็กๆคือในตัวเราอะค่ะมันจะมีสองสองคนอยู่อ่ะคนหนึ่งคือนะคะตัวร้ายค่ะอีกคนหนึ่งก็คือตัวดีค่ะกูอยากคิดดีพูดดีทำดีมากเลยแต่ตัวร้ายว่ามันจะใช่เหรอ มึงคิดดีพูดดีแล้วมึงจะได้อะไรอ่ะ เออมึงมีอะไรดีอ่ะก็มึงมันความรู้น้อยอ่ะมึงเป็นคนที่ไม่มั่นใจอ่ะ เออเห็นไหมอ่ะมึงมึงคิดดีพูดดีได้เหรอ เหมือนออกมาไลฟ์สดก็เหมือนกันค่ะทุกคนค่ะ ไอตัวบอกว่าเฮ้ยเราออกมาให้นะเว้ยออกมาให้นะเว้ยไอ้นี้ตัวตัวดี ออกมาช่วยเหลือผู้คนในสิ่งที่เรารู้เราเรียนรู้กับแม่ครูตาแล้วเราได้อะไรแล้วเราทำแล้วเราเห็นผลลัพธ์ เราได้อะไรได้ความสุข กูจะเอาไปแบ่งปันเฮ้ยมึงจะมีคนดูเหรอ เฮ้ยมึงอย่ามีคนบ้านะเดี๋ยวมึงมีคนหาว่ามึงบ้านะ มันจะมีสองเสียงเข้ามาค่ะแล้วเราจะกำจัดมันได้อย่างไร พุท ก็ไปที่ค่ะขอบคุณทันทีค่ะขอบคุณสำนึกรู้คุณค่ะที่มาบอกแต่ไม่เป็นไรค่ะ เออเพราะฉันมั่นใจเพราะฉันเป็นคนเก่งเพราะฉันเรียนรู้แล้วฉันได้ผลลัพธ์จริงฉันจึงเอาอยากจะเอามาบอกผู้คน สำนึกรู้คุณทันทีค่ะ เห็นไหมสำนึกรู้คุณแม้กระทั่งเรื่องลบมีอยู่คนหนึ่งค่ะเป็นมะเร็งค่ะนะคะไปแคมป์เนาะไปแคมป์ อยู่ที่ชุมพรค่ะเป็นคนใต้เหมือนกันค่ะ ครูที่ว่าก็เป็นคนใต้นะคะ เขาเป็นมะเร็งค่ะนะคะ เขาไปขอบคุณนะคะเขาไปขอบคุณค่ะที่เขาเป็นมะเร็งค่ะเขาบอกว่าเขาขอบคุณมะเร็งนะที่มาทำให้ฉันเนี่ยได้เข้มแข็งและแข็งแกร่งขอบคุณมะเร็งนะที่มา มาเป็นประสบการณ์ให้ชีวิตเขาเขาหายจากมะเร็งแล้วนะคะ เขาเรียนคลิปมากับยี่สิบเอ็ดวันแล้วเขาเรียนกับแม่คุยตาต่อเนื่องจากผมเขาโกนหมดเลยไม่มีเลยผมนะคะตอนนี้ผมเยอะแล้วนะคะ มีคลิปนะคะแล้วก็มีหลักฐานเรียบร้อยค่ะนะคะเป็นมะเร็ง ขอบคุณแม้แต่โรคมะเร็งเห็นไหมสำนึกรู้คุณแม้แต่โรคมะเร็งค่ะว่าทำให้เขาอะรู้คุณค่าของชีวิตเขาค่ะ เออเห็นไหมว่าเขาต้องทำอะไรกับชีวิตเขาค่ะว่าชีวิตเขาเนี่ยมีคุณค่ามากที่จะออกมาบอกอะไรกับเรื่องราว มาบอกมาช่วยอะไรกับคนบนโลกใบนี้ที่เขายังไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ
สำเร็จทุกทีใครที่อยู่
เออ เห็นไหมคะ มันมีหลักฐานนะคะที่เอามาพูดเอามาบอกมีหลักฐานมีนะคะ เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ คนเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ มาเจอแม่คุยตาหายหมดค่ะ ไปเรียนที่มหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันทุกคนค่ะก่อนที่จะเข้าร่วมธุรกิจ จะเข้าร่วมธุรกิจก็ได้หรือไม่ก็ได้ค่ะมาเรียนฟรีก็ได้เราให้ฟรีๆค่ะ เพราะเราต้องการช่วยคนนะคะตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ อืม เราไม่ขออะไรมากขอให้คุณนะคะ มีสติในการใช้ชีวิต ขอให้คุณแค่รู้คุณค่าชีวิตในตัวเองเหมือนที่ว่าเป็นคนหนึ่งค่ะที่ไม่เคยรู้คุณค่าชีวิตในตัวเอง รู้อย่างเดียวว่า กูเกิดมาทำอะไรกูเกิดมาเพื่อทำงานหนักแล้วก็ตายเหรอกูเกิดมาเพื่อให้คนอื่นสบายเหรอทำให้คนอื่นสบายเหรอโดยที่กูลำบากกูร้องไห้กูอมทุกข์อยู่อะไรประมาณนี้ แต่พอมารู้กฎจักรวาลกฎแรงดูด ขอโทษตัวเองหนักมาก ย้ำกี่ครั้งก็บอกคำเดิมค่ะว่าขอโทษตัวเองหนักมากจนร้องไห้จนตัวสั่นค่ะ แล้วก็ขอบคุณบอกรักตัวเองทุกวันค่ะเพราะถ้าไม่มีคนนี้ ลูกก็อยู่ไม่ได้แม่ก็อยู่ไม่ได้ อืม ถ้าไม่มีคนนี้ ครอบครัวจะอยู่ยังไง
เสียงสักไกลทุกที จะทำอะไรให้สำเร็จ
ขอบคุณตัวเองหนักมากค่ะ นะคะขอบคุณมากๆเออ
อยู่ตรง ขอให้รวยขอให้รวย รวย
มันตื้นตันใจเนาะ แล้วก็ข้อที่สองค่ะอารมณ์ที่จะจะอยู่ในวิถีของคนสำเร็จเนาะสำนึกรู้คุณแล้วเราบอกรักบอกรักค่ะนะคะบอกรักทุกๆวันค่ะ รักเธอนะศิวาพัฒน์ฉันรักเธอมากที่สุดฉันรักร่างกายนี้มากที่สุดเลยขอบคุณนะ ร่างกายนี้ที่ให้ฉันอยู่ที่ให้ที่เราอยู่ร่วมกันสนับสนุนกันร่วมสร้างคุณค่า ไปกับ ให้กับโลกใบนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะศิวาพัฒน์ขอบคุณสมองของเธอนะขอบคุณสมองของเธอนะฉันรักสมองของเธอมากสมองเงินล้านของฉันขอบคุณปากวาจาประกาศสิทธิ์ของฉันนะฉันรักปากของฉันมากปากของฉันพูดแต่เรื่องราวดีอุ้ยฉันรักสายตาของฉันมากเลยสายตาของฉันเนี่ยดูดุดันดูแบบมีพลัง ขอบคุณจมูกของฉันนะ รักมากเลย ดมกลิ่นแต่เรื่องราวดีๆ ขอบคุณผิวพรรณของฉันนะรักผิวพรรณของฉันมากเลยโอเปล่งปลั่งออร่าเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้าน รักเส้นผมของฉันมากเลยดูแลเส้นผมบอกรักแล้วต้องดูแลด้วยนะคะ ดูแลผิวของตัวเองอย่างไรดูแลใบหน้าของตัวเองอย่างไรไม่ใช่นะคะรักตัวเองแต่หน้าขึ้นสิวหน้าความเวอะวะเวงวังนะคะเออ รักปากตัวเองค่ะแต่ว่าไม่ทาสีให้ปากเลยค่ะ อยู่ปากซีดเหมือนกับผีจีน เออ รักผิวพรรณของฉันมากเลยค่ะออร่าแต่เหี่ยวไปหมดแล้ว เห็นไหม เออบอกรักแล้วต้องดูแลด้วยค่ะดื่มน้ำให้แปดแก้วขอบคุณลำไส้รักลำไส้ของฉันนะเออที่ขับถ่ายดูแล ฉันเป็นอย่างดีภายในอวัยวะของฉันนะคะสมบูรณ์แข็งแรงสนับสนุนฉันในทุกทุกวันนะคะเออ เนี่ยค่ะแค่เนี้ยนะคะบอกรักขอบคุณบอกรักขอบคุณนะคะสำนึกรู้คุณสำนึกรู้คุณในสิ่งที่มีเมื่อก่อนครูก็นะคะไม่ได้สำนึกรู้คุณในสิ่งที่มีหรอกค่ะนู่นไปหายานอวกาศนู่น มีรถนะคะคันหนึ่งอยากจะเอาคันที่สองค่ะ อ่ามีบ้านหลังหนึ่งนะคะนู่นดูไปถึงหลังที่สองยังไม่ได้หลังที่สองง่ายกูก็ท้อแล้ว เราต้องขอบคุณค่ะมีเงินยี่สิบบาทวันนี้ อันนี้มันถูกต้องมันต้องหาค่ะมันต้องหาหนทางค่ะหาโอกาสค่ะว่าเราจะได้หนึ่งพันมาได้อย่างไร อืม ทุกคีทุกคำนะคะที่แม่ครูตาสอนนะคะที่ผู้นำสอนนะคะบอกได้เลยว่ามันโคตรเด็ดมากนะคะใครที่เห็นโอกาสนะคะก็นะคะแค่รักษายอดเข้าไปเรียนนะคะฟรีค่ะ การตลาดฟรีค่ะนะคะกับ ซี เอส ดับเบิลยู รวยงงในโรงเงินเปลี่ยนความคิดฟรีค่ะเปลี่ยนความคิดด้วยคลิปหมากับยี่สิบเอ็ดวันค่ะเปลี่ยนอารมณ์ฟรีค่ะฟรีทุกอย่างเลยนะคะฟรีทุกอย่างนะคะจะทำหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วนะคะต้องขอบคุณคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเจอกันใหม่คลิปหน้าวันที่สิบนะคะวันนี้สองอารมณ์นะคะบอกได้เลยว่าบอกรักนะคะ บอกรักสำนึกรู้คุณค่ะไปทำให้ได้ก่อนนะคะทำได้ทุกวันแล้วคุณจะมีผลลัพธ์แน่นอนการันตียี่สิบเอ็ดวันนะคะถ้าทำไม่ได้ให้มาถีบหน้าตรงนี้ค่ะมาด่าได้เลย ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย